ก้อย เจอเรื่องสุดแปลกหลังควง ตูน ไหว้องค์เทพก่อนคลอดลูก ควงสามีเดินทำบุญขอพรก่อนคลอดลูกสาวแล้วหลังเหลือเพียงไม่กี่สัปดาห์สำหรับคู่รักคนดังนักแสดงสาว ก้อยรัชวินคงมาลัยภรรยาคนสวยของนักร้องดัง ตูนบอดี้สแลมหรืออาทิวราคงมาลัยที่ล่าสุด ก้อย ได้โพสต์ภาพไหว้ขอพรองค์เทพที่วัดแขกครั้งแรกของสามี ตูน ผ่านอินสตาแกรม พร้อมข้อความระบุว่า ไอโทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระแม่ลักษมีอเบาเปิดประสบการณ์ไหว้วัดแขกครั้งแรกให้สามีค่ะ เรื่องของเรื่องคือชื่อจริงพี่ตูน อาทิวราแปลว่าหมูป่า ที่เชื่อกันว่าเป็นปางหนึ่งของพระวิษณุที่อวตารลงมาและพระแม่ลักษมีเป็นชายาของวิษณุ ซึ่งวันนี้เป็นวันดิวาลีถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวอินเดีย และเป็นวันบูชาพระแม่ลักษมีด้วย เราสองคนเลยตั้งใจมากราบขอพรพระแม่และองค์เทพที่นี่กัน มาครั้งแรกก็เจอเรื่องแปลกๆ ที่ไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในเพจราชวินเจอร์นี่วันพรุ่งนี้นะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดิวาลี ทำเอางานนี้แฟนๆ และเพื่อนๆ ต่างเข้ามาปักหมุดตั้งตารอฟังเรื่องราวลี้ลับเรื่องแปลกๆ ที่ก้อยบอกขอจอเล่าจะคือเรื่องใดกันแน่ งานนี้ต้องรอเฝ้าจอกันเลยทีเดียว